กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมผมนายสุปกรณ์ขัง ชื่อเล่นชื่อเก่านะครับผมมากับเพื่อนผมชื่อ
ก้องเกียรติแผนบุตรครับ ชื่อมอสครับ
ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายนพรัตน์ แสนหงษ์
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมนายสุปกรณ์ขัง ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ย่านของมัลติมิเตอร์และวิธีหาค่านะครับผม ถ้าเกิดเราจะหาแรงดันที่เป็นแรงดันตรงนะครับเราก็ปรับมาย่านนี้ แล้วเราก็อ่านค่าจากย่านนี้นะครับผมย่านสีดำครับผม ส่วนถ้าเกิดแรงดันสลับ ก็ตามนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดเราจะหาตัวต้านทานก็คือย่านนี้ครับย่านโอห์ม สัญลักษณ์อย่างนี้ เวลาเราจะหาย่านโอห์มนะครับผมเราต้องปรับย่านให้มันเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ลูกกลมๆเนี่ยครับผม ปรับให้มันเป็นศูนย์ตลอดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ต้องจูนเขาเรียกว่าเหมือนต้องจูนกีตาร์ครับไม่ต้องจูนทุกครั้ง เนี่ยครับผมอันนี้เห็นสังเกตนะครับผมมันเกินนะครับ
ทำไมล่ะ
เราต้องปรับให้มันตรงศูนย์ ผมลืมบอกย่านโอห์มต้องดูตรงนี้นะครับผม ตรงสีเขียว ตรงให้มันต้องปรับให้มันตรงศูนย์นะครับ โอเค ส่วนย่านนี้ก็คือเอาไว้หาว่าสวิตช์ไฟเราขาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับส่วนย่านนี้ก็คือหาแบตความจุแบตนะครับผม ส่วน DCMA นะผมก็คือหากระแสไฟที่จ่ายมาครับเป็นกระแสตรง
ครับผมจะมาอธิบายอุปกรณ์ภายในของมัลติมิเตอร์ มัลติมิเตอร์นี่คือแหล่งจ่ายไฟถ่านเข้าตัว หลัก 1ถึงหลักร้อย ถ่านตัวนี้ จ่ายไฟเข้าตัวหลักพันถึงหลักหมื่น ของแต่ละย่าน นี่คือฟิวส์ ถ้ากระแสไฟเข้าเกินมันจะตัด แล้วทันที แล้วเข็มพวกนี้จะใช้ไม่ได้ข้อสังเกตง่ายๆถ้าเราวัดเข็มไม่ขึ้น คือ ฟิวส์มันขาด
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างของมัลติมิเตอร์ ดังรูปต่อไปนี้ตามเลข หมายเลข1มีหน้าที่ตั้งค่าเข็มให้อยู่ตำแหน่งศูนย์หรือตำแหน่งอื่นที่ต้องการ หมายเลข2เข็มชี้บ่งมีหน้าที่ชี้บ่งปริมาณต่างๆ หมายเลข3สเกลต่างๆที่อยู่บนหน้าปัดของมิเตอร์ หมายเลข4เป็นหลอด LED ที่เปล่งแสงบ่งบอกความต่อเนื่อง หมายเลข5ลูกบิดปรับเลือก ค่าที่ต้องการวัด หมายเลข6ปุ่มปรับตั้งค่าความต้านทานให้อยู่ตำแหน่งศูนย์หรือตำแหน่งที่ต้องการ หมายเลข7 terminal บวก หมายเลข8 terminal ลบ หมายเลข9ใช้วัดค่าแรงดันกระแสสลับ หมายเลข10หน้าปัดมิเตอร์ หมายเลข11กรอบมิเตอร์